หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคน
เล่นได้ทั้งวันเย้
อยู่ได้ทั้งวันเย้
แล้ว
และตอนนี้เราอยู่กันที่สวนน้ำแล้วจ้ะ ซึ่งเพื่อนบอกว่าไม่ได้ว่ายน้ำนานแล้วเคยเรียนว่ายน้ำอยากกลับมาว่ายน้ำอีก มีหลายราคามากแต่เดือนเจ็ดเดือนนี้เธอมีโปรโมชั่นด้วยจ้ะ
พอซื้อตั๋วเสร็จเรียบแล้วเราก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
ห้องอาบน้ำห้องน้ำมีให้หมดรวมไปถึงล็อกเกอร์เก็บของด้วยสระมีทั้งหมดสี่สระมีสไลเดอร์เยอะมากแล้วก็ยังมีที่ให้นั่งกินข้าวเด็กด้วยซื้อตั๋วเสร็จเขาจะให้ส่วนลดมาด้วยเราสามารถเอามาลดพิซซ่าได้ด้วยนะเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วเราก็มาทำตัวให้เปียกกันแล้วก็มาเริ่มเล่นโซนเด็กกันก่อนเลย
ตอน
อันนี้คือโซนแบบไม่ใช่บ่ออะเธอ ซึ่งฝั่งโซนเด็กทั้งหมดจะอยู่ในร่มหมดเลยแต่ถ้าของคนโตก็คืออยู่ข้างนอกหมดเลยจ้ะแล้วชอบมากสระเด็กเป็นเกลือส่วนสระผู้ใหญ่เป็นคลอรีนจ้ะ
เมืองเป็นไงบ้างอ่ะ
กูแก่เกินไปที่จะเล่นอะไรแบบนี้แล้วอ่ะ
เออ นั่นแหละเป็นสาเหตุที่กูไม่เล่น
เบรกหลังที่จะไปลุยต่อ หน้ามืดมากเลยอ่ะ เหมือนโดนของ
ก็มึงเหลวแสง
นี่ เฮ้ย ร้อนไม่ได้กินไม่ได้ มึงว่ากูจะยืนได้ปะ
ได้ ยืนได้
จริงเหรอ
ยืนได้ ยืนได้
โอ้ยกูยืนได้จริงๆ
บอกเลยว่าสระกว้างมากเธอสามารถว่ายได้รอบสระเลย แล้วที่สำคัญคือมันเหมาะสำหรับคนที่อยากว่ายน้ำแหละ แต่ว่าก็อยากเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือมาที่นี่ได้ครบจบเลยจ้ะได้เหนื่อยแน่แต่เสียเหงื่อแบบไม่หยือไม่หยานะจ๊ะเพราะอยู่ในน้ำ
มื้อเย็นแล้วก็ยังอยู่ที่เดิม ดีต่อร่างกายทั้งนั้นเลยวันนี้ เหนื่อยแล้ว
กูก็เหนื่อยกลับกันไหม
ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ช่วงโปรก็มาได้
ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น
เดือนนี้เดือนอะไร
เดือนเจ็ด
เย้